สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจที่ผู้ฟังส่งมาให้ดูนะครับ มีทั้งบทความพัฒนาตัวเอง แล้วก็เอ่อบันทึกส่วนตัวเกี่ยวกับการเรียนรู้ทักษะใหม่
ค่ะ พอดูรวมๆแล้วเนี่ย มีแนวคิดหนึ่งที่แบบโดดเด่นขึ้นมามากๆเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ มันชัดเจนมาก แล้วมันก็ไปตรงกับภูมิปัญญาไทยเก่าแก่ที่เราคุ้นๆกันอยู่นะครับ
สุภาษิตใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของสุภาษิตบทนี้แหละครับ ที่ว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือทำ
อ่า ใช่ใช่ใช่ คุ้นเคยกันดีเลยค่ะ
ครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องการลงมือทำที่เราเห็นซ้ำๆในข้อมูลชุดนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าภูมิปัญญาเก่าแก่กับข้อมูลสมัยใหม่มันมาบรรจบกันได้ยังไง
ครับผม เป้าหมายวันนี้ก็คือกลั่นเอาบทเรียนสำคัญสำคัญจากข้อมูลพวกนี้แหละครับ โดยใช้สุภาษิตบทนี้เป็นแกนกลาง เอ่อ โอเค เรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
ตัวสุภาษิตเต็มๆนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือทำ คือมันชัดเจนเลยว่าเป็นการให้ค่าน้ำหนักต่างๆ เนาะ
ใช่ค่ะ ลำดับขั้นมันชัดเจนมาก
การฟังคนอื่นพูดมาเนี่ยหรือสิบปากว่าเนี่ย อืม มันก็ยังไม่เท่าเราไปเห็นด้วยตาตัวเองคือตาเห็น
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
แต่ที่เหนือกว่าการเห็นไปอีกขั้นก็คือการได้ลงมือทำจริง ๆ หรือมือทำเนี่ยแหละครับ มันเหมือนยกระดับความเข้าใจจากประสบการณ์ทางอ้อมไปสู่ประสบการณ์ตรงเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่เห็นชัดมากๆ จากเนื้อหาที่เราดูกันมา คือการย้ำว่าความคิดหรือข้อมูลอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอจริง ๆ นะคะ
อือหือ
มีข้อความหนึ่งแบบเขียนชัดๆ เลยว่าทุกอย่างทุกข้อคิดจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าไม่ลงมือทำ
โห ชัดเจนมาก
ค่ะ คือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลย การลงมือทำเนี่ยแหละ คือตัวแปรสำคัญเลยนะคะ ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือว่าผลลัพธ์อะไรขึ้นมาได้
อืม
การแค่นั่งดูหรือฟังข้อมูลเฉยๆ เออ มันยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจริงๆไงคะ
จริงด้วยครับ คือเห็นด้วยตาตัวเองมันก็แน่นอนละน่าเชื่อถือกว่าฟังเขามา แต่สุภาษิตนี้มันไปต่ออีกไงครับว่า แค่เห็นเนี่ยก็ยังสู้ลงมือทำไม่ได้
ใช่ใช่
มันเหมือนกับว่าประสบการณ์ตรงที่ได้จากการลงมือทำจริง ๆ เนี่ย คือที่สุดแล้วของการเรียนรู้แล้วก็ความเข้าใจอย่างแท้จริงเลย
อือหือ
ซึ่งมันก็ตรงกับหลาย ๆ เคสในข้อมูลที่เราดูมาเลยนะ พวกแผนดีๆ ไอเดียเจ๋งๆ แต่สุดท้ายมันไปไม่รอด
พอไม่ได้ลงมือทำหรือไม่ได้ทดลองจริงจังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขาดการลงมือทดลองจริงไป
อืม
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมทั้งหมดของข้อมูลที่เรามีนะครับ มันชี้ให้เห็นชัดเลยว่า คุณค่าจริง ๆ ของความรู้หรือว่าแผนการต่างๆ เนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ
เมื่อนำไปปฏิบัติ
ถูกต้องครับ เมื่อถูกนำไปปฏิบัติเท่านั้นเลย ไอเดียมันจะสุดยอดแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเก็บไว้เฉยๆในหัวในกระดาษ
ก็ไม่มีความหมาย
ใช่ค่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับกระดาษเปล่าเลย การลงมือทำนี่แหละคือสะพานเชื่อมจริง ๆ นะครับ ระหว่างโลกของความคิดกับโลกของความเป็นจริง
เป็นสะพานเชื่อม อืม น่าสนใจค่ะ ค่ะ ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆ เลยสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเรียนรู้อะไรเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่รู้ไว้เฉย ๆ นะคะ
ครับผม เข้าใจเลย งั้นแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะครับสำหรับคนที่กำลังพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หรืออยากจะทำอะไรให้สำเร็จ
อืม
ดูเหมือนว่าข้อคิดหลักๆ เลยจากทั้งข้อมูลที่เรามี แล้วก็ที่สรุปผ่านสุภาษิตสิบปากว่าเนี่ยมันคือ
การลงมือทำคือหัวใจสำคัญ
อ่าใช่ครับ การลงมือทำคือหัวใจสำคัญที่สุดเลย อย่ามัวแต่คิด อย่ากลัวที่จะเริ่มลงมือทำถึงแม้มันจะเล็กๆ น้อยๆ ก็ตามทีเถอะ
ค่ะ เพราะนั่นคือหนทางเดียวจริง ๆ เนาะที่จะเปลี่ยนข้อมูล ความรู้ หรือสิ่งที่เราสังเกตเห็น
ให้กลายเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็ผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็นั่นแหละค่ะ พอนึกถึงตรงนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราได้ดูกันมานะคะ
ๆ ครับ ยังไงครับ
คือเมื่อเรายอมรับแล้วว่า โอเค การลงมือทำเนี่ยมันสำคัญที่สุดเลยนะ แล้วแล้วคุณภาพของการกระทำล่ะคะ
อ๋อคุณภาพ
ค่ะ คือการทำแบบเออขอไปทีทำส่งๆไป กับการทำอย่างตั้งใจจริง ๆ มีเป้าหมายชัดเจนแบบเนี้ย มันจะส่งผลต่อบทเรียนที่เราได้รับ หรือว่าผลลัพธ์สุดท้ายต่างกันไหมอย่างไร
อืม น่าคิดจริง ๆ ครับ
ใช่ไหมคะ ประเด็นเรื่องเจตนาแล้วก็วิธีการลงมือทำเนี่ย ก็น่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าจะเอาไปสำรวจหรือว่าคบคิดกันต่อได้นะคะว่าแค่ลงมือทำมันพอหรือยัง หรือต้องทำอย่างไรด้วย